ไปดูงานดีๆที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมชมงานในครั้งนี้นะครับเริ่มวันนี้เป็นวันแรกท่านนายกรัฐมนตรีเปิดไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมางานนี้ถึง 10 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งรัฐบาลจัดนิทรรศการสัญจรบัวบาทยาตราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณพระราชนิเวศมฤคทายวันอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชาภริยาครับเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลสัญจรเฉลิมพระเกียรติบัวบาทยาตราโดยมีคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมครับณพระราชนิเวศมฤคทายวันอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสัญจรบัวบาทยาตราครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมแรกของโครงการปลูกไทยในแบบพ่อนำเสนอพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์เชื่อมโยงกับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมทั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆครับโดยเทศกาลดังกล่าวครับจะสัญจรไปจัดในทุกภูมิภาครวม 4 ครั้งด้วยกันครั้งนี้เย็นนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่จัดโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กรกฎาคมนี้ก็คือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองนะครับส่วนครั้งที่ 2 จะจัดขึ้นที่จังหวัดสกลนครครั้งที่ 3 ที่สงขลาและครั้งที่ 4 นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งก่อนการเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีนั้นพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีครับได้เป็นประธานประชุมคณะส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงครั้งที่ 2 ประจำปี 2559 ก่อนนะครับโดยที่ประชุมกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมซึ่งหลังการประชุมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าเป็นการติดตามความคืบหน้าการทำงานของรัฐบาลตามรถแมพที่ได้วางเอาไว้และกำชับครับให้มีการทำความเข้าใจเดินหน้าเข้าสู่ประเทศไทย 4.0 ซึ่งต้องมีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้โครงสร้างของเศรษฐกิจประเทศนั้นเดินหน้าต่อไปสอดคล้องกับนโยบายประชารัฐให้ประชาชนมีส่วนร่วมแม้ว่าการทำงานนั้นอาจไม่ทันใจแต่มั่นใจนะครับว่าการทำงานต่างๆจะดีขึ้นตามลำดับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ
อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมันประกอบทั้ง3ส่วนด้วยกัน นะ เศรษฐกิจระดับบนระดับกลางระดับล่างแล้วเราก็ไปเสริมด้วยเศรษฐกิจชุมชนวันนี้ด้วยทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยประชารัฐทั้งสิ้นนะ เพราะทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปเพื่ออนาคต วันนี้มันอาจจะยังไม่ทันใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันมีหลายอย่างที่ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงหลายเรื่องด้วยกันแต่ก็ดีขึ้นนะคิดว่า โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งขึ้นใช่ไหมถึงแม้ว่ารายได้มันยังไม่เพิ่มมากนักวันนี้มันก็ต้องเป็นระยะยาว
ก่อนการประชุมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมภาพถ่ายพระบารมีปกเกล้าชาวประชาบดี ซึ่งรวบรวมภาพความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์